ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้จะเป็นการตอบคำถามนะครับของนักเรียนท่านหนึ่งนะครับ อ่า น่าจะเป็น คอร์ส อ่า Sketchup Basic to Pro นะครับ แล้วก็ ตัว อ๋อ นักเรียนท่านนี้นะครับ เรียนกับผมนะครับ สามคอร์สเลยนะ นะครับ อ่า ถามว่านะครับ อ่า โฟลเดอร์ Font นะครับก๊อปวางไว้ที่ไหนนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัว Sketchup นะครับ เขาจะไม่ซีเรียสเรื่อง Font นะครับ แต่ว่า Font ที่แจกให้นะครับ ส่วนใหญ่นะ Layout จะต้องใช้ Font นะครับ เพราะว่าความสวยงามต่างๆเนาะนะครับ แค่เปลี่ยน Font ก็ดูดีแล้วนะครับ แต่ว่า โดย หลักการทำงานของ Layout นะครับ เขาจะ ใช้ Font จากระบบปฏิบัติการ วินโดว์ อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ Font ที่ผมให้ไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องก๊อปครับ แต่ว่าต้อง install ลงนะครับอ่ะ install อย่างไรนะ เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ ผมก็ลืมอธิบายไปนะครับ ต้องขอบคุณคำถามด้วยนะครับ ไปที่โฟลเดอร์ Font นะครับที่ เราเก็บไว้นะนะครับ สมมุติว่าผม มาที่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นโฟลเดอร์เนี้ยเยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์นั้นๆนะ จนเจอ ที่เป็นตัวเนี่ยครับ เนี่ยครับ นามสกุลเนี่ยครับ ตัวนี้นะ TrueType Font File นะครับ อ่ะ เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราคลิกขวานะนะครับ แล้วก็กดก็กด install for all user ครับ กด yes ไปเลย เพียงเท่านี้นะครับ Font ตัวเนี้ยก็จะอยู่ในระบบปฏิบัติการ Windows ละนะครับ แล้ว พอเราเปิดโปรแกรม Layout ขึ้นมานะหา Font ชื่อนี้ก็จะเจอเลย นะครับ แต่ว่า เราจะต้องเข้าไปให้เจอตัว Font นะนะครับ ถ้าเป็นตัวโฟลเดอร์แล้วคลิกคลิกขวา install ไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ อย่างเงี้ยครับ เราสามารถที่จะ กด Control กดชิปค้างไว้เรื่องทั้งหมดคลิกขวาแล้วก็ install รวดเดียวได้เลย นะครับอ่าเงี้ยผมลอง install ดูนะ แต่เนี้ยผม install ไปแล้วนะครับอ่ะผมก็กด no ไปนะนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับ โพสต์ลงทุกทุกช่องทางการติดต่อเลยนะครับเผื่อนักเรียนท่านไหนนะมีคำถามนะครับ สอบถามมาได้เรื่อยๆนะนะครับ ผมจะโพสต์ทิ้งไว้ใน ใน ไลน์ ทั้งใน Facebook นะครับ ในห้องเรียนในกลุ่มสาธารณะหรือในเพจ หรือแม้กระทั่ง YouTube ของผมต่างๆนะครับ ทุกช่องทางนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามมากนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ